234นะครับ ม้าเดิม standard 174 นะครับ max torque อยู่ที่ 264 นะครับ หลังจากจูนเสร็จแล้วอยู่ที่ 234 นะฮะ max torque อยู่ที่ 379 นะครับ อันนี้ก็เป็น BMW นะครับ F30 แต่ว่าคันนี้ standard นะฮะท่อไอเสียก็ยังไม่ได้มีการอัพอะไรเลย แล้วก็เจ้าของรถต้องการจูนเลยนะฮะ เราก็จูนเข้าไปนะฮะ ถือว่าเป็น step หนึ่งแต่ก็เป็นหนึ่งที่ยังเต็มไม่ดีนะครับ ถ้าในกรณีที่ BM นะฮะ มาทำการอัพท่อไอเสียนะฮะ ตั้งแต่downpipe แรงม้าก็จะเยอะกว่านี้อีกนะครับ เป็น 270 หรือ 280 ได้เลยเพราะว่ามีทำการชุดท่อไอเสียให้มัน flow ขึ้นนะครับ สนใจนะฮะ F10 นะครับ F30 นะครับ G20 G30 หรือ BM ทุกรุ่นเลยนะฮะ หรือจะ E60 ทางร้านท่อซิ่งก็สามารถจูนเพิ่มแรงม้าได้นะครับ อย่างคันนี้ก็นี่ครับประมาณ 50 แรงม้านะครับ สนใจมาท่อซิ่งได้เลยตระกูล BM Euro Art ECU Tuner ขอบคุณครับ